สวัสดีครับวันนี้ทีมงาน AutoThailand เราก็ได้มีโอกาสมาร่วมกิจกรรมกับค่าย Suzuki นะครับโดยกิจกรรมครั้งนี้นะครับจะเป็นการทดสอบขับรถ 4 ภาคนะครับ SuzukiCelerio 1999 No Boundary Journey นะครับ โดยจะมีด้วยกัน 4 เส้นทางนะครับที่จะมีระยะทางรวมกว่า 1,999 กิโลเมตรโดยเส้นทางที่เราได้ทดสอบครั้งนี้นะครับจะเป็นเส้นทางกรุงเทพเขาใหญ่ที่จะเน้นการทดสอบอัตราความสิ้นเปลืองของ SuzukiCelerio คันนี้นะครับ ครับตอนนี้เราก็อยู่กันใน SuzukiCelerio นะครับรถน้องเล็กสุดของค่าย Suzuki นะครับ สำหรับ Suzuki คันนี้นะครับก็ออกมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ กิจกรรมวันนี้ที่เราได้มาทำกันก็คือ จะเป็นการเน้นการขับขี่แบบประหยัดน้ำมันนะครับ ซึ่งก็ถือว่าของเราก็คือมาพร้อมพี่2คนนะครับ2คนรวมเป็น3ก็ถือว่าขับใช้งาน เหมือนปกติเลยครับไม่ใช่ว่าขับคนเดียวให้น้ำหนักเบาอะไรเงี้ยก็ เรียกว่า เป็นการใช้งานแทบจะเหมือนการใช้งานจริงเดินทางจากกรุงเทพไปเขาใหญ่นะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือไม่ใช่ว่าให้ขับกันเรื่อยๆเขามีเวลาบังคับว่าให้เข้าภายใน ออกจากกรุงเทพ 10 โมง เข้าถึงจุดเช็คเวลา ไม่เกินบ่ายโมงนะครับ ซึ่งก็ความเร็วก็อยู่ประมาณตามกฎหมายก็ที่เราใช้กันเนี่ยก็ประมาณ 90 80 90 มาตลอด ตอนนี้เราก็ได้อยู่ประมาณ 27 กว่าๆแล้ว 27 กิโลลิตรกว่าเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่า ถึงจุดหมายปลายทางแล้วเราจะทำได้เท่าไหร่นะครับ ซึ่งขับมาเนี่ยก็ขับมาเรื่อยๆนะครับเครื่องยนต์ 1.0 ลิตร 3 สูบนะครับ 68 แรงม้านะครับแรงบิดก็มีมาให้ใช้งานพอประมาณครับ 90 นิวตันเมตร คันนี้จะเป็นเกียร์ อัตโนมัติ CVT นะครับ ก็ให้ความสะดวกสบาย เรียกมันว่าผมว่ามันเป็นรถใช้งาน ความหรูหราต่างๆนานาก็มีมาพอประมาณนะครับกับรถราคา 400,000 นิดๆนะครับ ตัวล่างสุด เขาจะมาที่ราคา 328,000 บาทนะครับเป็นเกียร์ธรรมดานะครับออปชั่นต่างๆก็จะความสะดวกสบายก็จะหายไปบ้างแต่ที่สำคัญคือ เริ่มต้นผ่อนแค่ 1,999 บาทถูกมากนะครับถูกมาก เรียกว่า บางท่านไปซื้อรถมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์ซื้อสกูตเตอร์คันใหญ่ๆเนี่ยผ่อนเกินนี้แน่นอนอันนี้รถยนต์ ผ่อนเดือนปีแรกครับประมาณ 1,999 บาท และแถมมีโปรโมชั่นอื่นๆอีก อันนี้ลองไปคุยที่โชว์รูมเอาเองนะครับ เอาเป็นว่าโดยเฉลี่ยแล้วอยู่ประมาณ 3,000 กว่าบาท ผ่อนพอๆมอเตอร์ไซค์แต่เราได้รถยนต์ขับนะครับมีแอร์ไม่เปียกฝนนะครับขับสบายๆนะครับ ก็เป็นทางเลือกทางหนึ่งนะครับ ซึ่งตอนนี้เราก็เดินทางกันถึงประมาณ กำลังมุ่งหน้า เข้าปากช่องนะครับตอนนี้เราอยู่ประมาณโรงปูนแล้วนะครับก็ ขับเรื่อยๆครับความเร็วที่ใช้ก็ไม่เกิน100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงซึ่ง ในเส้นนี้ก็รู้ๆกันอยู่นะครับว่าเขาห้ามเกิน80 90 เห็นป้ายตลอดทางเลยสระบุรีนะครับ ก็เรียกว่านานๆทีจะได้ขับ ตามกำหนดเขาก็ขับไปเรื่อยๆนะครับ ส่วน ความสุขสบายในห้องโดยสารผมว่าเนี่ยนั่งกันมา3คนก็ ใช้งานได้ปกตินะครับไม่ถือว่าอึดอัดอะไรตัวเบาะ ก็ออกจะนิ่มๆหน่อยนั่งไกลๆอาจจะมีเมื่อยล้าบ้างนะครับ แต่ถือว่าเป็นรถที่ใช้งานได้แล้วกันนะครับกับราคานี้เรียกว่า เป็นรถที่คือเรามีเงินขนาดนี้เราซื้อรถใหม่สบายใจเรื่องการดูแล ไม่โอกาสที่จะไปเสียกลางทางเนี่ยน้อยมากนะครับน้อยมากแล้วก็มีการดูแลที่จากโชว์รูมตามระยะทางนะครับมันเสี่ยงน้อยกว่านะครับกับไปซื้อรถมือสองนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าปลายทางแล้ว เราจะได้ตัวเลขในการ ประหยัดน้ำมันอยู่เท่าไหร่นะครับ ครับตอนนี้ผมก็นั่งอยู่ที่ห้องโดยสารด้านหลังของ SuzuKI CELERIO นะครับ เป็นรถ Eco Car จากค่าย Suzuki นะครับ ก็ต้องบอกนะครับว่า พื้นที่ด้านหลังเนี่ยก็มีมาให้ใช้งานได้ เขาเรียกว่าสมตัวนะครับเพราะว่าเนี่ยเบาะด้านหน้าเนี่ย ที่ด้านหน้านี่นั่งปกติเลยนะครับ ด้านหลังผมก็ยังมีพื้นที่วางขาที่หัวเข่าก็ยังไม่ติดนะครับ ตัวเบาะนี่นั่งพิงได้สบายมีองศาที่เอียงใช้ได้นะครับแต่ตัวที่ลองนั่งเนี่ยจะรู้สึกว่ามันสั้นไปสักนิดนึงอันนี้เราเข้าใจได้นะว่ามัน เป็นรถเล็กนะครับ สำหรับในการเดินทาง ที่เรามาเนี่ยทั้งไปทั้งกลับกรุงเทพเขาใหญ่เนี่ย ก็ใช้ความเร็วอยู่ในระดับที่ เหมือนรถทั่วไปนะผมว่าพวกผมเนี่ยขับมันก็คือขับรถปกติเลย ตอนที่เราทำกิจกรรมเขาเขาให้ขับประหยัดเราขับประหยัดแต่พอหมดกิจกรรมแล้วเราก็ขับปกติ อยู่ในระดับที่ไม่เกินกฎหมายกำหนดก็คือ120ขับไปขึ้นลงๆเนี่ยความเร็ว ในช่วงขับก็ถือว่าโอเคนะนั่งหลังเนี่ยก็ยังถือว่า ไม่ได้มีอาการที่ ยวบยาบมากมายนะครับถือว่า หนึบ นั่งได้นิ่ง พอสมควรเลยทีเดียวกับรถอย่างนี้นะครับ ตอนนี้เรามากัน3คนกับรถคันเล็กๆนี้ก็ถือว่า พร้อมสัมภาระด้วยนะเพราะแต่ละคนก็ต้องมีกระเป๋าสัมภาระต่างๆนานาก็ถือว่าเดินทางไกลก็ ถ้าไม่ไกลมาก ก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับก็ถือว่ามีความสุขสบายใช้ได้นะครับ ครับหลังจากที่เราได้ขับ SUZUKI CELERIO มาในช่วงแรกนะครับที่ผมได้ขับมาคือเป็นการเน้นขับประหยัดน้ำมันนะครับ ซึ่งเราสามารถทำอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงอยู่ที่ 27.4 นะครับสำหรับคันของเรามีพี่2ท่านนั่งมาด้วยนะครับรวมเป็น3คนผู้ชาย3คนกับรถคันเล็กๆอย่างนี้นะครับ ซึ่งก็ถือว่าทำตัวเลขได้ ค่อนข้างดีเลยถือว่าดีเลยแหละครับเพราะว่าเราก็ขับเรื่อยๆตามปกติเลยความเร็วอยู่ไม่เกิน100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงขับมาเรื่อยๆเปิดแอร์ตลอดเวลานะครับซึ่งภารกิจนี้เราก็ถือว่าทำได้น่าพอใจสำหรับเรานะครับ หรือจะเปรียบเทียบง่ายๆนะครับเมื่อมองที่มาตรวัดของตัวรถเนี่ย จากกรุงเทพถึงปากช่องตรงจุดเช็คของเราเนี่ย เข็มน้ำมันไม่ขีดน้ำมันเนี่ยไม่ลงเลยสักขีดเดียวนะครับก็ถือว่าเป็นรถที่น่าใช้หนึ่งคันนี่คือ1จุดเด่นของ SUZUKI CELERIO ครับผม